คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำเร็จรูปแบบมีห้องน้ำภายใน ฟรีแอร์ ฟรีค่าขนส่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพามาชม 2 ใบนี้นะครับที่เตรียมจัดส่งที่นครศรีธรรมราชนะครับอำเภอสิชลนะครับซึ่งทั้ง 2 ใบนี้เป็นรุ่นที่มีห้องน้ำภายในและก็ฟรีแอร์ด้วยนะครับรายละเอียดของตัวตู้ทั้ง 2 ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ 3.00 เมตร ตรงนี้คือด้านกว้างครับ ตามแนวปากกาไปเลยนะฮะ 3.00 เมตร ยาวด้านหน้า 6.00 เมตร ความสูงของตัวตู้อยู่ที่2เมตร80 ก็คือกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง2เมตร80 โครงสร้างทั้งหมดอย่างที่เห็นของตัวตู้ครับเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat อีกทีนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเป็นสีขาวครับ ตัวตู้ครับมีระบบระบายน้ำเป็นรางนะครับ ซึ่งตู้เนี่ยสามารถซ้อนกันได้ 2 ชั้น แล้วก็ระบายน้ำจากหลังคาลงสู่ผนังด้านนอก ซึ่งเป็นผนังเคลือบสีนะครับ เป็น Isowall นะครับ ผนังทั้งหมดของตัวตู้ทั้ง 4 ด้านเป็น Isowall นะครับ คุณสมบัติของผนังตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ ซึ่งลักษณะของผนังจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน และตรงกลางจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังของตัวตู้ และก็จะมีการ wrap ฟิล์มนะครับเพื่อกันรอยผนังภายนอกทั้งหมดนะครับ อย่างที่เห็นในภาพทางลูกค้าสามารถแกะออกได้นะครับ ฟิล์มตัวนี้ นะครับ จะมีฟิล์มทั้งตัวของ ตัวผนังนะครับ ผนังแล้วก็ตัวประตูให้ด้วยนะครับ สามารถลอกได้ ส่วนหลังคาครับ หลังคาจะเป็นหลังคาสำเร็จรูปแบบ 2 ชั้นนะครับ ก็คือเป็นฝ้าแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนนะครับ เป็น rock wool แล้วก็ด้านบนจะเป็นฝ้าเมทัลชีตอีกหนึ่งชั้น ดังนั้นเรื่องการความร้อนแล้วก็เรื่องการรั่วซึมจะทำได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าซ้อน 2 ชั้นแล้วก็มีส่วนตรงกลาง แล้วก็เก็บเสียงได้ด้วยนะครับกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟคล้ายๆ Isowall นะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ในส่วนของผนังและหลังคา มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันต่อครับ ด้านหน้าที่เป็นด้าน 6.00 เมตร เราจะมีตำแหน่งของประตูหน้าต่างนะครับ ประตูมีให้ 1 หน้าต่างมีให้ 2 ท่านผู้ชมสามารถสลับมุมได้ แบบมาตรฐานคือมีประตูด้านหน้า 1 แล้วก็หน้าต่างด้านหน้า 2 ชุด แต่ใบนี้ครับทั้ง 2 ใบนี้นะครับ จะถูกโยกก็คือประตูนะครับมาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นบานเปิดนะครับ แบบผนังกันไฟ และมีส่วนกันความร้อนเสร็จแล้วก็จะมีฟิล์ม wrap ให้ประตูระบบล็อก 2 ชั้นมีให้เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดมีให้ 2 ชุด อย่างที่ผมแจ้งไปปกติอยู่ด้านหน้า อย่างใบนี้ลูกค้าก็ไว้ด้านหน้า 1 ด้านหลัง 1 ครับ นี่คือรายละเอียดของตัวประตูหน้าต่าง ส่วนด้านซ้ายมือครับ ปกติเราจะเห็นว่าตำแหน่งแอร์เนี่ยมันสามารถโยกย้ายได้นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานนี่คือตัวประตูอยู่ฝั่งขวาแอร์ก็อยู่ฝั่งขวาไปด้วยใบนี้สลับครับ เนื่องจากว่าทางลูกค้าเนี่ยจะวางใกล้ๆกันนะครับ ก็มีการเดินตำแหน่งแอร์เนี่ยไปด้านหลัง รุ่นนี้จะฟรีแอร์นะครับ ขนาด 12,000 BTU นะครับ ใหม่มกเบอร์ 5 พร้อมติดตั้ง และก็ตัวนี้เป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground แท่ง ground นะครับ ตัวนี้เรา test ระบบไฟฟ้าอยู่ครับ แล้วก็ตำแหน่งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วสำหรับในห้องใหญ่ครับ และแอร์ก็มาห้อยอยู่ด้าน 6 เมตรด้านหลัง ส่วนด้าน 6 เมตรด้านหลังครับ ก็จะมีตำแหน่งของตัวหน้าต่างบานเลื่อนสลับให้ 1 ชุด อย่างที่ผมแจ้งไปหน้าต่างมีให้ 2 ชุด สามารถสลับได้นะครับ แล้วก็ตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในครับ ห้องน้ำภายในก็นี่ครับ มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริให้ แผ่นผนังนี่มีฟิล์มเคลือบให้เรียบร้อยสามารถดึงออกได้นะครับ ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกครับ ตำแหน่งต่างๆครับ ฟอร์เดนะครับ ระบบระบายน้ำมีให้ 2 ชุดนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปมุดเข้านะฮะท่านผู้ชมก็จำตรงนี้ได้เลย อ่างล้างหน้าครับ น้ำดีเข้าครับ สุขภัณฑ์ครับ จำทั้งหมดนี้ภายนอกไม่ต้องไปมุดเข้าจำภายนอกแล้วใช้งานได้เลยนะครับ โดยการต่อลงถังซักอีกทีครับ นี่คือรายละเอียดด้านหลังที่เป็นด้าน 6.00 เมตร ส่วนด้านที่เป็น 3.00 เมตรครับ ที่เป็นด้านถ้าหันหน้าเข้าตู้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวามือครับ จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ แจ้งไปแล้วนะครับตำแหน่งหน้าต่างประตูนะครับ ย้ายได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ถ้าจะมีเพิ่มประตูหน้าต่างก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับผม มาดูรายละเอียดภายในกันต่อ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพราะว่าตัวตู้เนี่ยเขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟแล้วก็เก็บความเย็นได้ นะเวลาปิดประตูเข้ามาแล้วเสียงภายนอกลดลงเลยนะครับ ประมาณสัก 80% มาดูรายละเอียดตรงด้านทางเข้ากันก่อนครับ นี่คือประตูระบบล็อก 2 ชั้น แบบกันน้ำนะครับ แบบผนังกันไฟนะฮะ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้รีโมทเครื่องปรับอากาศแล้วก็ใบรับประกันเครื่องปรับอากาศ อันนี้ก็เวลาล็อกก็ล็อกได้ 2 ชั้นนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ สวิตช์ปิดเปิดฮาโก้จะควบคุมหลอดไฟ LED Philips จำนวน 2 หลอดนะครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริในห้องใหญ่นี้ 1 ชุด test ปิดครับ test เปิดครับ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับ ตู้ควบคุมของเลเซอร์นะครับพร้อม main circuit แล้วก็ circuit อันนี้เปิดเครื่องปรับอากาศที่เรียบร้อยแล้ว พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วครับ ปลั๊กคู่กาวครับแบบ2 ซ็อกเกอร์นะครับของฮาโก้มีให้ตรงนี้ 1 ชุด แล้วก็ ด้านไกลนี้ 1 ชุดครับ ตำแหน่งครับหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ พร้อมเหล็กดัดนะครับ มีให้ 2 ชุด ด้านหน้า 1นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ มีให้ 2 ชุด พื้นครับพื้นเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับถักโครงสร้างแล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 18 มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางแผ่นนะครับก็สามารถเพิ่มออปชั่นเป็นกระเบื้องยางตัวอื่นๆได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในขนาดกว้าง1เมตร40คูณ1เมตร40มี ผนังก็จะเป็นกันเชื้อราอยู่นะครับมีฟิล์ม wrap ให้ทั้งภายในภายนอกลูกบิดเป็นของเยลครับประตูบานผลักเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นของในส่วนห้องน้ำ นะ นี่คือทางเข้าจะมีตัวธรณีกันน้ำออกอีกทีนะครับระบบไฟฟ้าครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปและพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้ว 1 ชุดครับ test เปิดครับ ห้องน้ำครับ ขอเริ่มที่ฝั่งด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ราวแขวนผ้าครับ กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้าครับ สุขภัณฑ์รุ่นออกผนังครับ ฝักบัวชำระครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ ฝักบัวอาบน้ำครับ ที่ใส่สบู่ พื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้30x 30ปูสูงขึ้น1แถวระบบระบายน้ำมีให้2ชุดฟอร์เดน กระเบื้องแกรนิโต้เป็นสีขาวนะครับ มุมมองอาบน้ำได้นะครับพื้นที่พอนะฮะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปผนังเป็นไอโซวอลด้วยนะครับตัวนี้ กันร้อนกันชื้นเก็บเสียงไม่ลามไฟแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้กว้าง3เมตรยาว6เมตรสูง2เมตร80แบบมีห้องน้ำภายในฟรีแอร์และค่าขนส่งครับ ครับหากท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรืออยากสอบถามติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containersshowcase ครับข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูปออฟฟิศภาคสนามแบบมีห้องน้ำภายในฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่งขอบคุณครับสวัสดีครับ